ทานที่ให้แล้วในสงแบบใดจึงมีผลมากพิขุทั้งหลายบุคคลแปดจำพวกนี้ย่อมเป็นผู้ควรแก่ของคำนับควรแก่ของต้อนรับควรแก่ของทำบุญควรแก่การทำอัญชลีเป็นนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าแปดจำพวกเป็นอย่างไรคือโสดาบัน ท่านผู้ปฏิบ so ัติเพ so ื y, ่อกระทำให้แจ so ้งซ so ึ y, ่งโสดาปฏิผลสกะทาคามีท so ่านผู y, ้ปฏิบัติเพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งสกะทาคามิผลอนาคามีท่านผู้ปฏิบัติเพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งอนาคามิผลพระอรหันต์ท่านผู้ปฏิบัติเพื่ออรหัตผลภิกุทั้งหลายบุคคลแปดจำพวกนี้แล เป็นผู้ควรแก่ของคํานับควรแก่ของต้อนรับควรแก่ของทำบุญควรแก่การทำอัญชลีเป็นนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าผู้ปฏิบัติแล้วสี่จำพวกและผู้ตั้งอยู่ในผลแล้วสี่จำพวกนี่แหละสง์เป็นคนตรงผู้ตั้งมั่นแล้วในปัญญาและศีล ย่อมกระทำให้เกิดบุญอื่นเนื่องด้วยอุปธิแก่มนุษย์ทั้งหลายผู้มีความต้องการด้วยบุญกระทำการบูชาอยู่ทานที่ให้แล้วในสงจึงมีผลมาก